สุดยอด
แขกนั่งแห้งประมาณห้านาทีแล้ว
เออแล้วไอ้อู๋นะแขกมาก็ไม่บอกกูนะ
เออ
กูก็นั่ง
พวกหนูเล่นกล้องอยู่
เออแล้วนั่งกินข้าวข้างล่างนะดินทาคนอื่นล้วนๆดินทาคนอื่นล้วนๆเลย
อะไรที่มันอยู่หลังกล้องนะมันออนได้นะก็คือพวกเราปลิวกันไปนานแล้วอะ
ซึ่งวันนี้แขกรับเชิญแล้วครับทีมงานจากน้อง Mackcha ไม่มาคนเดียวมาเพื่อนๆด้วย แป๊บ
คือเป็นทีมเลยใช่ไหม
แป๊บเดียวพี่ขอตรงนี้แป๊บเดียวอาร์ตไปเพื่อน
อ่า โคตรคูลแฟนคอน
ว้าว
ตอนมาทั้งโคตรนะครับงาน charity งานบุญยุคใหม่ที่โคตรมันแห่งปี
นี่
สองพันยี่สิบสี่
ไม่มีอีกแล้ว
รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายมอบให้กับมูลนิธิไวไลฟ์นะครับ
ครับผม ครับผม
สถานที่ใน เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สาม The Mall Life Store บางกะปิ ตอนนี้ฟังดีๆ บัตรโซน B
เออ
โซน C
เออ
โซน D
เออ
โซน E
เออ
เหลือเหลือ
หมดไอ้สัตว์หมดหมดหมดแล้วโอ้ยเหี้ยแล้วมึงจะไปนับทำไมอ่ะนี่เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้บัตรเหลือแค่โซน
คือเหลือโซน A เดียวนะ
A
โซน A โซนเดียว
แล้วก็เหลือแค่หนึ่งร้อยห้าสิบใบไม่ถึงด้วยนะช่วยกดหน่อยช่วยกดหน่อย
ก็ ใกล้งานละอีกหนึ่งร้อยห้าสิบใบนะครับ
ครับผม
แล้วก็กดได้กันที่ Ticket Melon
เออ
ได้ทั้งบนเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันเลยนะครับแต่เดี๋ยวจะได้ไปเจอกันวันที่ยี่สิบสี่นะครับ
ครับ ซึ่งล่าสุดทำคลิปโปรโมทไปนะที่โปรโมทที่เหมือนไม่ได้โปรโมทอะที่บอกว่าไม่บอกอะไรเลยอะมีคนมาคอมเมนต์ด่ากูด้วยนะ
เออ
ถ้ามึงพูดขนาดนั้นก็เก็บไว้ดูเองเหอะเก็บไว้ดูเองเหอะ
โอเคแขกรับเชิญของเราวันนี้คือ
แม็กชามักมัก
มัก อะไร
มักกะทายกเหรอ โอ้ขยันอ่านเถอะ
Mackcha ฮะ
อืม
M A C K Mackcha
Mackcha
Mackcha คืออะไรยังไงเล่าสิ
Mackcha คือน้องเขาแต่ว่านี่คือทีมทีมทีมงานของเขา
อ่า กูนึกว่าชื่อทีม Mackcha Mackcha คือน้อง
เออ Mackcha คือน้องแต่ว่านี่ก็
ใช่
อ่า
คือเป็นทีมงานที่ดูแล
ชื่อทีมก็คือ Mackcha ทีม
เค
จริงๆเราชื่อ Mackcha แล้วหรือว่าเติมชาเข้าไปเหมือนติชาพลอยชาอะไรเงี้ยมันได้เติมเข้ามาป่ะ
เออเออชื่อ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย
โทษโทษโทษ
มึงเจอกูสุขุมวิทสิบเอ็ด เดี๋ยวมึงเจอกูกูไม่สนุกความรุนแรงนะแต่เดี๋ยวมึงเจอกู
โกรธโทษ
ครับ
ยังไงสิเล่าสิ
เอ่อก็มันมาจากชื่อเล่นกับชื่อจริงค่ะ เอามาต่อกัน คือหนูชื่อจริงชื่อชลารัตน์
อ่า
แล้วก็เอาแม็กกับชลารัตน์มารวมกัน
ซึ่งชื่อเล่นจริงๆหนูชื่อแม็กกี้เหรอโอ้เพิ่งพี่เพิ่งรู้
ใช่ แม่อยากได้ลูกชายตอนแรกตั้งชื่อว่าแม็กพอคลอดออกมา อ้าวผู้หญิง
เหมือนแบบเหมือนแบบคนโบราณบางคนซื้อเสื้อผ้ารอไว้
ใช่
ก็เลยเอามาผสมกัน
ใช่ให้มัน
อ่าเป็น
อ่ะ
ผู้หญิงนิดนึง
โอเคแล้วคนอื่นล่ะ
อ่าเป็น Mackcha
อะไรชากันบ้าง
อันนี้ทางนี้ทางนี้อะ
ปื้อชา ปื้อชาโอชาเมิร์ดน้องเมิร์ดหน้าที่ของน้องเมิร์ดใน Mackcha ทีมเมิร์ดทำอะไรบ้าง
ดูแล product ทั้งหมดที่ออกมาก็
เหมือนควบคุมการผลิตอะไรเงี้ยไหมหมายถึงว่าพวก merchandise พวกงาน
แพ็กเกจต่าง
ต่างๆ อ่า
ผมเคนชานะครับ
เคนชา
อ่า
เคนทำหน้าที่อะไรครับในทีม Mackcha
เออผมทำหน้าที่เป็น Interior Designer ครับ ออกแบบใน Exhibition นะครับ ผมจะเป็นคนดูแล Space ทั้งหมด
อ๋อที่พี่ไปงาน
โอ้
ใช่ครับใช่ครับขอบคุณครับ
นะเฮ้ยสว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 ยที่เป็นแบบฉากมันดูเป็นเป็นวังเป็นอะไรเงี้ยนะเป็นอ่า
อ่าครับ
เอาด้านหลังบ้างด้านหลัง
เออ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 อ่ะด้านหลังค่ะสาวๆเชิญค่ะ
ค่ะ ชื่อแพทค่ะเป็น
แพชชาแพชชา
ครับ
เลขาของแม็กค่ะแพชชี่ค่ะ
แพชชา แพชชี่เป็น
ดี
เลขาของเมย์
เลขาของน้องแม็ก
ใช่
อ่ะแล้วก็เชิญเลยครับ
สุดท้าย
โอ้ แหม
แหมแม่งล็อกเป้าแล้ว
แพรค่ะผ้าแพรค่ะ
น้องแพร
ไม่ใช่แพรชา
น้อง ไม่ใช่แพรชานะครับ
เป็น project manager ค่ะ ดูภาพรวมแล้วก็โปรเจกต์ต่างๆ ทั้ง solo exhibition แล้วก็อื่นๆด้วยค่ะ
โอ
อ่าเมื่อกี้มีคอมเมนต์เข้ามาแล้วผมอาจจะไม่ชอบศิลปะมากครับแต่ผมชอบเสื้อฟ้าแต่ผมชอบเสื้อฟ้าครับโอเคเมื่อกี้มีแล้ว
้ ครับ นี่
แล้ว
น้องเคยโทรเข้ามาใช่ไหม
ใช่ค่ะเคย
ครับ
ตอนเทปใครจำได้ไหม
พี่เอ้ยค่ะ
พี่เอ้ย
ใช่ใช่
แล้วแล้ววันนี้มาแฟนมาส่งหรือว่าไงอ่ะ
เฮ้ยนั่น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 
เอ้ย
นั่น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 
ไม่มีแฟนมาส่งแล้วค่ะ ไม่มีแฟนมาส่งแล้วค่ะ
อ่า
เฮียกดอะไรดีวะกดอะไรดีวะ
เอ๊ะ เราต้องรู้สึกกับคำตอบเมื่อกี้ยังไงนะ
นั่นแหละเซนั่นเซ พูดถึงเรื่องการวาดรูปดีกว่าเพราะตอนนี้ลูกพี่ชอบวาดรูปมาก
นี่
จุดเริ่มต้นการวาดรูปของเราคือมันเริ่มยังไงจ๊ะ
เข้าแบบพิธีกรมืออาชีพ
โทษทีโทษที
เข้าแบบครับครับครับ
หยิบปากกาหยิบดินสอ
เอาทำทำไม
แล้วก็หยิบหยิบเอ่อ
แล้วก็เหลา เหลาก่อน
นี่กวนตีนสองคนแล้วนะนี่กวนตีนสองคนแล้วนะ ฮะคุณศิลปินคุณกวนตีนสองคนแล้วนะฮะ
เริ่มวาดรูปไม่ได้ชอบค่ะแต่มีคนชมว่าทำดีใช่เหมือน
คือตอนประถมหนูเรียนศิลปะเลยป่ะหรือว่าแค่ชอบ
ไม่ค่ะ ไม่ได้ชอบด้วยเหมือนเหมือนเราทำเราเรียนศิลปะเราก็แบบครูเห็นว่าเราทำได้ดีเขาก็จะจับ
อ๋อ
โอ้
เราไปประกวดอะไรอย่างเงี้ย
โห อันนี้คือไม่ได้เรียนด้วยแล้ววาดได้แบบนี้เลยถูกไหม
โอ้
ใช่ค่ะ
โหแต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดว่ามุ่งหน้าจะมาเป็นศิลปินถูกไหม
โอ้
ไม่มีเลยค่ะไม่มีภาพนี้เลยคือหนูตอนเด็กอะเรียนเก่งใช่ไหมเขาก็จะบอกว่าถ้าเรียนเก่งแล้วชอบศิลปะให้เป็นสถาปนิกมัน
อ่า
อืม
เป็นแบบ preset อะเป็นแบบ
อ่าโอเค
format อะใช่ ใช่เราเชื่อเขาแล้วเราก็เลยแบบว่าตั้งใจที่จะเข้าคณะสถาปัตย์มาตั้งแต่เด็กๆเลยเพราะว่าคนอื่นบอกมาว่าเราควรจะเรียนอะไร
อ๋อก็คือเหมือนบิวอะบิวเอ้ยต่อ
ใช่
เรียนของเรานี่คือไม่ได้ว่าราบรื่นถูกไหมสองปีออก
อ่า
มันจริงๆมันราบรื่นแต่คนที่ทำให้ไม่ราบรื่นคือหนูเอง
เอาทำไมไม่ชอบ
ไม่ชอบค่ะใช่ใช่
หมายถึงว่าไม่ชอบสถาปัตย์
หลายรอบนะ ฮะ มึงอยากอยู่วงการศิลปะแบบสบายตัวป่ะโอเคแล้วก็ออกจากสถาปัตย์ไปทำอะไรคะ
เออ
หนูไปทำหลายอย่างมากหนูไปแบบไปเป็นผู้ช่วยช่างตัดผมเลยเพราะว่าตัวเองชอบทำผม
หรอ
ไปตัดผมอีก
ใช่
เนี่ยลึกว่ะ
แล้วก็แบบ
แล้วเคนกับแพรไม่ไม่ยื้อจังหวะเพื่อนจะออกมึงไม่ยื้อเลยเหรอ
มันมันจะออกกับหนู
มึงไม่ยื้อเลยเหรอ
หนูหนูจะออกด้วยกันตอนนั้นอะก็คือคุยกันว่าแบบว่าไป
ตอนนั้นทำมันจะออกกับหนูเลย
ไม่เอาแล้ว
ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไม่เอาแล้ว แต่ว่าอยู่ดีวันต่อมาปุ๊บแม็กมันยื่นใบแล้ว
มัน
หนูก็ยังนั่ง
อ๋อเรายังตัดสินใจอยู่
ใช่หนูยังหนูยังไม่ทันเลย
เรายังแบบเอ้ยกูยังไงดีวะวันรุ่งขึ้นแม่งไปแล้วไปก่อนเลย
ไปแล้ว
ไปเลยพอมันพูดปุ๊บอีกวันต่อมามันไปเลย
ได้คุยที่บ้านป่ะได้คุยที่บ้านป่ะ
ใช่
เออ
คุยค่ะ
เออเออเออพ่อแม่
เขาก็ไม่ว่าหรอก
คุยคุยคือหนูอะอยู่กรุงเทพคนเดียวก็เลยแบบไม่ได้มีพ่อแม่ที่เขามาเห็นเราว่าเราเรียนเศร้ายังไงหรือเหนื่อยยังไงใช่ไหมคะแต่ว่าเหมือนมันมีจุดหนึ่งที่แบบเหมือนเราวาดเขียนแบบอะแล้วเรา
ว่าไงอ่ะ อืม อืม
ครับ
น้ำตาไหลแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเราทำอะไรอยู่วะแบบทำไมเราถึงทำมันเราร้องไห้เหมือนแบบ
อ่า ไม่มีความสุขเลย
เออเหมือนเหมือนแบบเริ่มรู้ตัวว่านี่คือสิ่งที่ไม่ได้ต้องการอะไรเงี้ยก็เลยแบบถามตัวเองว่าแล้วเราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรนะโทรหาแม่แล้วก็เล่าให้แม่ฟังว่านี่คือสิ่งที่หนูเจออยู่นะว่าหนูเศร้ากับมันหนูแบบร้องไห้แล้วก็เครียดอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบเหมือนแม่เป็นคนบอกหนู
เออ
อ่า
ว่าคนที่เจอเรื่องนี้อยู่อะคือหนูคนเดียว
ครับ
อืม
ให้หนูตัดสินใจเลย
อืม
ใช่ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้แบบตัดสินใจลาออกค่ะ
โอ้เหมือน
เหมือนมันปลดล็อกอะว่าแบบเอาที่บ้านก็ไม่ได้อยากให้เราไอ้นั้นขนาดนั้นนี่
อ่า
แล้วเราจะเรียนทำไมนะอะไรเงี้ย
เหมือนเพื่อนพี่เลยอ่ะเพื่อนพี่อ่ะตอนเวลาไปเที่ยวด้วยกันนะร้องไห้
อืม
แค่สตาร์ทรถนะสตาร์ทรถจิ๊ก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 วูเนี่ยน้ำตาเครือแล้วอะเครือแล้วอะแบบเออแบบ
ไม่ไม่อยากทำอะไรอย่างนั้น
สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันใช่ตัวเราเหรอวะหลังจากนั้นอีกสักประมาณสองชั่วโมงนะอาการเปลี่ยนเลย
ใช่ใช่
เออ introvert
ไม่หายเลย
นะ
ต้องเล่นเวิร์ด
<laughs>
แล้ว
แล้วมามาเจอการเป็นศิลปินเนี่ยได้ยังไงถึงอยู่ดีแบบเป็นศิลปินได้
หนูดูซีรีส์เกาหลี
ดูซีรีส์เกาหลี
ใช่
แล้วก็วาดได้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอไอไอ
เฮีย พี่ดูเยอะมากเลยนะ พี่ทุกวันนี้พี่วาดเฮียวาดคนมันก้างปลาอยู่เลย
แต่ว่าหนูอะดูซีรีส์เรื่อง
อ่ะดูซีรีส์
Her Private Life คือพระเอกอะเขาเป็นศิลปินเราเห็นภาพเราก็เลยแบบว่าเออเนี่ยเป็นภาพที่เราอยากจะไปถึงตรงนั้นเลย
อ่า พอดูซีรีส์แล้วมีแรงบันดาลใจแล้วแล้วการที่จะเอาตัวเองเข้าไปในวงการศิลปะล่ะ
ไปเริ่มตรงไหน
เออมันเริ่มตรงไหนอ่า
คือหนูอะไม่ได้เรียนใช่ไหมคะเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากให้มีใครมาเหมือน
อือ
approve งานศิลปะเราว่ามันใช้ได้หนูเลยส่งเข้าประกวดค่ะ
อ่าอ่า อ่า
ใช่ก็เลย
จำได้ไหมประกวดตอนนั้นประกวดอะไร
มันชื่อ White Canvas เป็นประกวดวาดภาพบน canvas ผ้าใบอะไรเงี้ย
หนูวาดรูปอะไรไปจำได้ไหม
โอ้โหนี่ไง
เนี่ยรูปนี้เลยรูปนี้เลย
อ๋อนี่คือรูปแรกที่หนูวาดเลยที่แบบเข้าประกวด
ใช่ ใช่ค่ะ
อู
ยังอยู่ไหมรูปนี้
้
ขายไปแล้วตั้งแต่นอนงานค่ะอันนี้คือได้ที่หนึ่งเลยนะ
อุ้ยนี่ถือว่า
ว้าว
โอเคนะถือว่าเยอะนะ
อันนั้นหนูวาดวาดใครวาดตัวหนูเองหรือว่าอะไร
ไม่รู้ค่ะไม่รู้ค่ะ
วาดอะไร อ้าว
แต่แต่เริ่มแต่เริ่มมีเค้าโครงของสีผมชาลอตมาแล้วนะเริ่มมีเค้าโครงแล้วแสดงว่าอันนี้คือใบเบิกทางเลย
อืมค่ะใช่
ถูกไหม หลังจากงานนี้เริ่มมีคนมาติดต่อยัง
ไม่ไม่ยังไม่มียังไม่มีติดต่อค่ะ
งานศิลปะมันมีชีวิตครับพี่แล้วถ้าผมมีสิทธิ์สักนิดไหมครับที่จะมีรักครับฝากถามพี่เสื้อฟ้าหน่อยฝากถามพี่เสื้อฟ้าหน่อย ครับ
มึงสนงานศิลปะก่อน ฟังก่อนเนี่ยของดีๆเนี่ย
พอประกวดได้ค่ะก็ยังก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม อืม
เออ
หนูก็ยังแบบว่าวาดรูปลงโซเชียลมีเดียต่อไปเรื่อยๆแล้วก็มีช่วง
อ่า
เอ็น เอฟ ที แล้วก็เข้าไปทำอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยมีแกลเลอรี่มาติดต่อค่ะ
อือ
เราก็มีแบ่งเปอร์เซ็นต์อะไรกันประมาณนั้นถูกไหม
อ่าใช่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 
หัวเราะอะไรลูก ยังไม่มีตรงไหนตลกเลยนะเนี่ย
<laughs>
ตาหนูแวบไปเห็น
พี่สุภาพูดดีมากเลยครับยังไม่ได้พูดเลย
ก็ยังไม่ได้พูด
โอ
พอเริ่ม้เข้าแกลเลอรี่แล้วเจอเจอกันยังได้ไปทักเซตทีมยัง
เออ
เจอแล้วเจอแล้วค่ะเป็นเพื่อนแต่มัธยมเหรอ
อ๋อเมื่อมัธย
อันนี้สาม
ม
ใช่สามคน
คนนี้เป็นเพื่อนมัธยม
อ๋อ อันนี้อันนี้แก๊งมัธยมแต่ว่านี่แก๊งมหา
อันนี้แก๊งมัธยม
แก๊งนี้
ใช
ลัยใช่ครับ
มหาลัย
่
ใช่อ่าแล้วแล้วแล้วตัวชาลอตเนี่ยพี่ว่าหลายคนอยากรู้ว่ามันมาจากไหนแรงบันดาลใจ
อ๋อ
ตอนเหมือนตอนนั้นทวิตเตอร์เขาแบบเขาตั้งรูปเป็นการ์ตูนกันเยอะหนูก็อยากมีของตัวเองบ้าง
อืม อ่าฮะ
ก็ใส่ทุกอย่างที่ตัวเองอยากเป็นเลยเป็นแบบผมสีขาวตาสีฟ้าหน้าตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วทำไมงานส่วนใหญ่มันธีมมันถึงเป็นแบบ
ทะเล
ทะเล
ทะเลมีคีย์สีหลักๆเป็นสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ย
หนูชอบเลยเป็นมาจากความชอบล้วนๆเลยค่ะเรารู้สึกว่าสีน้ำเงินมันมันสบายใจสำหรับเราอะแล้วมันก็เป็นค่ากลางที่แบบผู้ชายก็ชอบผู้หญิงก็ชอบอะไรเงี้ยหนูหนูรู้สึกว่าในตัวหนูเองอะมันมีความยูนิเซ็กอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบอะไรที่ชมพูเกินไปอะไรเงี้ยเราก็เลย
อืม อื ม อืม อืม
เป็นสีฟ้าที่มันตอบสนองตรงนั้นมาตลอด
อืม
อ๋อ
แล้วหนูชอบทะเลเพราะรู้สึกว่าทะเลมันมันเป็นสถานที่แห่งจินตนาการ เคยได้ยินว่าแบบคนรู้จักนอกโลกดีกว่าใต้ทะเลค่ะ เออมันเป็นเรื่องที่แบบประหลาดดีเนาะที่สิ่งที่อยู่ในโลกอะสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราเรากลับไม่รู้จัก
กลับไม่รู้
แต่สำรวจได้ไม่หมด
เท่าเท่ากับข้างนอกใช่ค่ะ
อืม
จริง ๆ เลยมันมีอะไรอยู่บ้างอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เหมือนเราสามารถจินตนาการได้มากมายเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างใต้ทะเลหนูรู้สึกมันเหมือนจิตใจของตัวเองที่บางทีเราก็รู้จักตัวเองบางทีก็ไม่รู้จักตัวเองอะไรเงี้ยมันตอบโจทย์ในในความรู้สึกของแม็กเองอะไรเงี้ย
คือแต่ละแต่ละวันที่เวลาจะวาดเนี่ยตั้งโจทย์มาไหมว่าวันนี้จะเป็นโซนประมาณนี้หรือว่าไม่เกี่ยวเลยวาดลงไปเลย
ไม่เลยไม่เลยค่ะ อยากวาดอะไรก็วาดเลยค่ะ เป็นเป็นความรู้สึกอะ
จิตวิญญาณ มันมาจากจิตวิญญาณ
อาจารย์สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์ขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ย
ร้อนทั้งวันเลยมัน
<laughs> แล้วแล้วแล้วปลาวาฬล่ะ
อืม
ปลาวาฬ
เออ element ปลาวาฬล่ะ
ก็ก็เกิดจากความชอบอย่างนี้แหละค่ะ เพราะว่าหนูชอบปลาวาฬเพราะรู้สึกว่ามันมันเป็นสัตว์ที่ไกลตัวเรามากๆเลยค่ะ
อ่า
ปลาวาฬมันเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกใช่ไหมคะแต่สิ่งที่ใหญ่กว่าปลาวาฬก็คือมนุษย์
อืม ปลาวาฬชุบแป้งทอดปลาวาฬชุบแป้งทอด
ว่าแหละ
นี่ใช่อันนี้เด็กประถมเล่นกันเลยปลาวาฬชุบแป้งทอด
ใช่ปลาวาฬชุบแป้งทอด
ใช่
และใหญ่กว่าปลาวาฬชุบแป้งทอด
กระทะกระทะ
อืม
กระทะแป้งทอด
ใช่ใช่เฮ้ยเอ้าเราก็มาล็อกนี้กันนะ
เราเราพอ ใช่ใช่
เด็กๆก็มานี่เหรอ
กูว่าเราปิดไลฟ์นั่งคุยกันเองดีกว่า
เล่นมุก
อ๋อโอเคแต่ว่างานเขา go inter นะหนูไปโชว์งานที่ไหนมาแล้วบ้าง
ก็มี
สิงคโปร์
สิงคโปร์ค่ะ
โอ้
ลอนดอนอะไรอย่างงี้
นี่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 
ใช่
โอ้น่ารักเออ exhibition ล่าสุดพูดถึงหน่อยไหม exhibition ล่าสุดนี่เขายังไงบ้างผมเพิ่งไปมาไปก่อนใครเลยกูไปก่อนเจ้าของงานด้วย
จริง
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 เออใช่
จริงเหรอ
คือวันนั้นน่ะ
ไปกับใคร
อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ยอุ๊ย
ไปกับแอม
อ่
อ๋อ
อ่
โอเค
า
า
ไอ้เหี้ย
แล้วใครรอในรถ
ไม่มี
อืม
คนขับรถกูลอยรถ
ขับรถ
โอเค
เนี่ยเป็นพวกเรานะมันตอบซอฟนะเป็นคนอื่นมันด่าไปแล้วมันด่าไปแล้วนะ
เออ เออ ผมไปมานี่คือนิทรรศการครั้งที่สองเราเราเราลองให้คนอื่นเขามาช่วยอธิบายหน่อยไหมเออยังไงกันบ้างไอ้เมิร์ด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 มึงนั่งอมน้ำลายน้ำลายบูดแล้วไอ้เหี้ยเอาหน่อยเอาหน่อย
ชาลอต เอาเนี่ย
งานนี้ชื่อ
เมิร์ดหน่อย
Charlotte Castle ครับ
ครับ
เป็นยังไงสิ
เป็นธีมเป็นปราสาทของชาร์ลอตอยากให้ทุกคนเข้ามาเขาเรียกว่าอะไร
มามาเยี่ยมชมมา
หาคนช่วย
อ๋อ
เยี่ยมชมเออมาเยี่ยม
โลกแล้วโลกแล้วปากสั่นแล้ว
เหมือนกับเราเปรียบปราสาทชาลอตเป็นบ้านของชาลอตเหมือนมันเป็นปราสาทที่มีสมบัติเป็นความทรงจำและความสัมพันธ์ค่ะเวลาใครมาดูนิทรรศการนะคะจะนึกถึงใครสักคนในภาพเหมือนเหมือนเป็นความสัมพันธ์ความทรงจำที่อยู่ในอยู่ในเขาแล้วมันแบบผุดขึ้นมาในงานนี้อะไรเงี้ย
อืม อืม เออมันมีหลายอย่างเลยมีหลายอย่างเลย merchandise เพียบเลยนี่นี่เขามี
ภาพจากไหน
อันนี้เป็นเป็นเป็น
อันนี้โปสการ์ด
โปสการ์ด
โปสการ์ด
มาเชนไดต้องเสื้อฟ้าเลยครับ
อ่า
นี่อันนั้นเสื้อฟ้าฮะน้องเสื้อฟ้าเชิญครับอ่ะมีชุดที่หนูใส่
มีโปสการ์ด ใช่มีชุดด้วยค่ะ อันนี้ทำกับแบรนด์เป็น Mackcha X Chemis ค่ะ
อ่
แบรนด์
ใช่
า
ของพี่
มีถึงไซส์
พี่เจ๋ง
เสง
ไหนอ่ะ
ทีแมนนะ
พี่เสงทีแมนดาว
แบรนด์แบรนด์หอยเสงสิ่งที่เป็นดาวอ่ะ
อ๋อ ไซส์ใหญ่ๆมีไหม
มี
มีค่ะ
มีครับ
เอ้ยเอาเอาเสื้อมาให้พี่ๆด้วยนะคะ
อ่า
อ้าว เอาที่ปล่อยได้ด้วยเอาที่ปล่อยได้ด้วยอ๋อ
แล้วไม่ให้แล้ว
<laughs> มีโปสการ์ดมีอะไรอีกครับ
มีโปสการ์ดมีสติกเกอร์แพ็คค่ะ ซึ่งอันนี้จะแบบว่าเรา continue มาจากนิทรรศการครั้งที่แล้วด้วยค่ะ
อ่ะ
เนอะ
แล้วตอนนี้งาน exhibition อะไรนี่คือจัดที่ไหนยังไง
อืม
นาเคน
จัดจัดที่ River City ครับ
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 เป็นแกลเลอรี่สองใช่ครับ
อ่า
คือขึ้นไปเรื่อยไปเจอเลย
ใช่ครับ
เห็นเลยเห็นเลยงานอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับ
ซึ่งงานเนี่ยบางคนไม่เคยดูงานศิลปะก็ จริงๆแล้วสามารถเดินเข้าไปดูได้เลยถูกไหม
อืม
ใช่ครับ
ไม่ได้ไม่ได้เสียเงินเข้าชม
เข้าชมฟรีค่ะ
ใช่ครับ
ฟรีแต่ก็ไปอุดหนุนของเขากระจุกกระจิกได้ไปชมงานได้ไปถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆเฮ้ยงานข้างในเขาจัดเพลงเพลิงเพราะหมดนะไอเสงก็ทำเนี่ยเพลง
เออ
ใช
ใช่
ใช่ค่รับ
เสงทำหลายอย่างอยากให้ฝากให้น้องๆหน่อยไหม
ได้
เผื่อเด็กรุ่นใหม่อยากเป็นศิลปิน
อืม
อ่ะเผื่อแบบให้กำลังใจน้องๆหน่อยใครที่คิดว่าจะเดินสายนี้อยู่
สำหรับแม็กคือใจมันสำคัญมากเลยค่ะจะมาถึงตรงนี้แบบได้มันมันคือใจล้วนๆเลยคือแม็กอะไม่ได้เป็นคนวาดรูปสวยมาตั้งแต่แรกคือเราเราฝึกแล้วเราก็พยายามทำไม่หยุดต่อให้ใครบอกว่ามันไม่สวยก็คือตอนที่ประกวดแล้วได้ที่หนึ่งอะก็มีคอมเมนต์ว่าแม็กเหมือนกันนะว่าแบบกรรมการให้ที่หนึ่งได้ยังไง
ค่ะ
โอ้โห
อะไรเงี้ย ใช่แบบทำคนอื่นสวยกว่าตั้งเยอะเหมือนเหมือนเราก็ผ่านจุดที่คนก็ไม่ได้ชอบงานเรามาเหมือนกันค่ะแต่เราเชื่อว่ามันแบบมันคือสิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุขเองอะก็ทำทำมาเรื่อยๆทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำมาเรื่อยๆจนวันนึงมันเหมือนมันเกิดจากความเชื่อในตัวเองเลยค่ะ
อืม อืม
อ่า
แม้ว่าอยากให้ลองเยอะๆค่ะเดี๋ยวเหมือนเหมือนคนถามว่าแล้วเราจะรู้สิ่งที่เราชอบได้ยังไงเราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเราได้ลองทำมันค่ะ
อืม อืมมันมันจริงๆมันไม่ควรเก็บความชอบไปคนเดียวไหมมันต้องให้คนอื่นดูแล้วก็สุดท้ายแล้วคนอื่นจะเป็นคนบอกได้ว่าไอ้สิ่งที่เราทำอ่ะมันดีหรือยังถูกป่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะต้องต้องรับฟังด้วยอย่างของแม็กอะคนที่คอยคอมเมนต์อะคือเมิร์ดเลย
อืม อ่า
จะคอยแบบบอกตรงๆเลยว่าแบบได้ไม่ได้อันนี้หน้าเบี้ยวนะอันนี้ตาเบี้ยวนะ
อ่า
เราเคยไม่เชื่อไอ้เมิร์ดไหมว่าแบบ
เคย
กูว่ามันดีแล้ว
เคยเคยมี เคยมีแบบจังหวะตวัดคู่กันย้อนหายไปเบี้ยวเฮียอะไรเบี้ยวเฮียอะไร
มึง ใช่
กูวาดมันแต่จะแต่เที่ยงคืนตีหนึ่ง
มีแน่
เคย
ถามจริงนะไม่ใช่กูกลับไปแก้
เราก็จะแบบว่าอันนี้มันอย่างนี้มันอย่างนี้อยู่แล้วเราตั้งใจให้เป็นอย่างนี้เราตั้งใจให้เป็นอย่างนี้
เออเออ ครับ
ก็ไปดูผลงานได้ Exhibition อีกรอบนึงเอาพี่เคน
อ่ะ
ก็ตอนนี้ก็เข้าไปชมได้เลยครับ ก็คือจะมีจัดจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน
อืม
ที่ River City ชั้นสองครับ
ครับ
ก็ไปติดตามชมกันได้ครับ
อ่า
ว่ามีอะไรบ้าง
โอเค
รูปนี้น่ารักมากรูปนี้ใหญ่มากพี่ไปดูโอ้โหเบลอเลย
นะ ไปดูที่งานกันนะครับข่าววันนี้มีข่าวเดียวเลย
ครับอ่ะเรียบร้อย มีข่าวเดียวหรือจะไม่พูดข่าวนี้ก็ไม่ได้
มี มีคนบอกว่าสุขุมวิทสิบเอ็ดแน่ๆ
มันคือปรากฏการณ์ที่นานๆเราจะเห็นความสามัคคีของคนไทย
อ่า
เวลาเรามีดราม่าอะไรเนี่ยบางทีเนี่ยคนจะแตกเป็นสองฝั่งแต่ไม่น่าเชื่อเมื่อคืนที่ผ่านมามุมเดียวมุมเดียว
<laughs>
ความสามัคคีมันเกิดขึ้นแล้วเพื่อน
ขอเกริ่นก่อนว่าแก๊งกระเทยผินหรือเขาว่ากระเทยฟิลิปปินส์
เออ
เริ่มเข้ามาหากินในไทยผ่านช่องว่างของกฎหมายที่คนฟิลิปปินส์เนี่ยสามารถเที่ยวไทยได้โดยไม่ต้องขอวีซ่า
นี่ อืม
แล้วก็พำนักได้ถึง สามสิบ วันก็ลักลอบมาเป็น sex worker ซึ่งหลายคนเนี่ยก็มาไทยบ่อยจนมีการตั้งแก๊งกระเทยผินในย่านนั้นขึ้น
อ่า
แล้วก็มีเรื่องกระทบกระทั่งกับ
กอไทย
กอไทย
กอไทยคือพี่กระเทยไทย
อ่า
อ่าซึ่งจริงๆแล้ววันนี้ไทยรัฐเขาเพิ่งลงข่าวนะเขาตรวจสอบแล้วว่าไม่มีการค้าประเวณีกับ sex worker แถวนั้น ทำจริง เหมือนพี่ไปตรวจ Walking Street อ่ะแล้วพี่บอกไม่มีอ่ะ ผมถามจริงๆเลยนะปัญหามันแก้ไม่ได้หรอก ถูกป่ะ
จุดแตกหักเริ่มจากเทยไทยสองคนเนี่ยนะครับเดินไปปากซอยสุขุมวิทสิบเอ็ดเทยฟิลิปปินส์เนี่ยกลุ่มหนึ่งชี้หน้าไม่หยุดเลย
ครับ เออ นี่นี่นี่
เดินมาดักหน้าแล้วก็หาเรื่อง
นี่เขามีคลิปเหตุการณ์อยู่อ่าเขาตีกัน
อ่า ฝั่งกระเทยอันนี้ดูดูก่อนดูก่อน
นี่อ่านี่ นี่ซึ่งพี่พี่เสื้อแดงเนี่ยคือคือคือคนไทย
คนไทย อ่า
อ่าแล้วทีหลังก็เป็นแบบพี่ฟิลิปปินส์กันอ่า
บอกมีการยั่วยุต่างๆทั้งชูนิ้วทำท่าจะต่อยแต่ของ
อ่าแล้วแบบมันคือมันใกล้มาก
อ่า
มันใกล้มากคือแบบเนี่ย
ฝ่ายกระเทยผินเนี่ยนะครับก็บอกว่าฝ่ายไทยเนี่ยเริ่มก่อนแล้วก็พาเพื่อนไปอีกยี่สิบคน
เออ นี่
เพื่อไปดักตบเทยไทยมีอยู่คนนึงเนี่ยนะฮะโดนผินเนี่ย สามถึงสี่ คนลุม
เออ
ทำร้ายจนคิ้วแตก
เออ
แล้วก็ยังฉกเงินไปด้วยพอตีเสร็จเนี่ยด่าอยู่ไทยแลนด์อยู่ไทยแลนด์
นี่
ไม่เซ็นเซอร์เลย
เอาเหรอต้องเซ็นเซอร์เหรอ
และไอ้เหี้ย
sorry sorry อันนั้นพักไทยพักไทยโอเค
อ่าแล้วแย่แย่แย่
โอเค
ครับผมอันเนี้ยโดนดอกสองด้วยเรา
พอเกิดเหตุนี้ขึ้นเนี่ยจึงเกิด Avenger Assemble
อ่า
คนไทยย่านสุขุมวิทจึงรวมตัวกันทวงคืนพื้นที่ยุทธศาสตร์รวมทั้งไปแจ้งความด้วยนะฮะว่ามีคนไทยถูกฟิลิปปินส์เนี่ยรุมทำร้าย
อ่า
กองกำลังสอดแนมนาตาชาครับทราบมาเลยครับว่าเทยผินเนี่ยบินกลับประเทศไปเมื่อวานแล้วครับ
ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานอ่ะมันเป็นมันเป็นมีมไปหมดเลยมันมีพี่กระเทยที่ขึ้นกด ulti อ่ะแล้วเดินขึ้นแล้วเหยียบไหล่ตำรวจฟับฟับฟับแล้วเข้าไป ลงกับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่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 
เนี่ยเนี่ยโอ้โหเนี่ย
นึกว่าจาพนมยีรัม
เชี่ยนี่คือกด ulti เลยนี่ wind walk เมื่อกี้
ใช่
โหแล้วดูดึงดิ
wind walk เลยฟุบฟับฟุบฟับเข้าไปเลย
ดึงเสื้อขนาดนี้
โอ้โห
ในที่สุดตำรวจสามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้นะครับแล้วก็ยืนยันว่าจะสอบสวนเทยปินที่รุมทำร้ายคนไทย
อืม ครับ
พร้อมกับตรวจสอบการเข้าเมืองหากพบว่าถ้าผิดจะดำเนินตามกฎหมายโอ้โหว่าหน่อยบอลไทยฟิลิปปินส์เดือดแน่เลยว่ะ
อืม ครับ จริงจริงเผลอๆจะมีพี่ๆเทยไทยเข้าไปเชียร์บอลด้วยสัตว์กูว่านะ เป็นไปได้นะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะได้ยินไหมคะ
สวัสดีครับคุณ
ได้ยินครับ
ได้ยินครับชัดเจนเลยฮะ
คุณไอติม
ค่ะวันนี้ก็มีคำถามจะถามแม็กก็คือว่าอยากจะทราบว่าแม็กมีนิยามเกี่ยวกับตัวเองว่ายังไงบ้างเพราะว่าเห็นว่าในอดีตเนี่ยค่ะแม็กเป็นคนที่ค่อนข้างจะค้นหาตัวเองอยู่นานเนาะตั้งแต่อดีตจนถึงตอนนี้ค่ะนิยามตัวเองอย่างไรสามคำค่ะ
โอ้ยโอ้โหสามคำ
ด้วยพี่โจ
ยากสุดๆ
ถ้าสามคำตอนนี้พี่พี่พูดสามคำตอนนี้นะ
ว่า
เน็ต down นะเน็ต down นะ โทษนะโทษนะของพี่เขาเน็ตแรงแล้วเน็ตออฟฟิศกูเองขอโทษทีเดี๋ยวอาทิตย์หน้าแก้ให้จริงๆแก้มาสองอาทิตย์แล้วไม่จบทีเดี๋ยวโทรไปด่าคนให้บริการก่อนนะนะขอโทษนะตอนนี้ถ้าสามคำของพี่นะ
อ่า
โอเค
เน็ต down อยู่นะ
เออ
เวลาหนูเจอคำถามสามคำหนูยากสำหรับหนูเสมอเลยอะ
ถ้าหนูตอบว่าหนูไม่รู้ก็ง่ายดีนะ ไม่รู้
จ้องเสื้อฟ้าอยู่
ไม่ใช่สามพยางค์นะ
เขาบอกว่าสามคำไม่ใช่สามพยางค์หรือลองให้เพื่อนพูดได้ไหม
อ่า
อ่ะ ให้เพื่อนพูดถึง Mackcha
อ๋อได้
นี่เอาเลขาเลขาก่อนเลยคนใกล้
เออ
สามคำอะ
ชิด คนใกล้ชิด
พูดถึง Mackcha สามคำสิ
เอาหนึ่งคำก่อน
ใช้คำว่าเก่งก็ได้ค่ะ
เก่ง
อ่าเก่ง
อ่า
เป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์จะชอบมีไอเดียใหม่ๆ
อืม
มาให้ตลอดเลยอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการทำงานหรือว่าในด้านชีวิตก็ด้วย
อืม
คือรู้สึกว่าเป็นคนที่แบบ rounded รอบด้าน ใช่
อ่า
งานงง
rounded ค่ะ
เราเด็ด
คือเราเราเด็ดไง
เราเด็ดมึงไม่เด็ดหรอก
แต่มึงไม่ค่อยเด็ดแต่เราเด็ดแย่
เราเด็ดจ้า
ใช่ใช่ใช่ มารายการนี้ได้ประมาณนี้นะ อ่าแพ้
แพร
คำว่ารักได้ไหมคะ
รัก
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่แต่ว่า
เฮ้ยบอกใครอ่ะ
เฮียเอาแล้ว
แต่ว่าไม่ไม่ไม่
บอกใคร
เนี่ยแล้วเดี๋ยวคอมเมนต์มันรันอีก
ไม่ฟังก่อนฟังก่อน
เอาแล้ว
เนี่ยแล้วมึงพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวคอมเมนต์มันรันอีก
ไม่แต่คือรักแต่ว่ามีมีต่อนิดนึงค่ะว่า
ตอบ
อ่า
แบบรักตัวเองค่ะ
อ่า
คือแม็กเป็นคนที่รู้จักตัวเองมากๆเข้าใจว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วก็
อืม อ่า
<laughs> แล้วก็แบบว่าชัดเจนในตัวเองซึ่งแบบ
มึงนี่นะ
เฮียตอนนี้คอมเมนต์ไม่บอก
ร้านเลย
รักเหมือนกันเลย ครับ สำหรับแพ้ให้ร้อยคำเลยครับ
รักแท้ค่ะ
แต่งครับ โหบอกรักกันนี่เขินแย่ดิครับ
โอ้รันรัวเลยรัวเลย
อีกคนหนึ่งใครดีเคนไหม
เคนเคน
เอ่อโหมาทางจริงจังกันแล้ว
เอาแล้ว
มึงไม่จริงจัง
มึงตอบตลกก็ได้ไม่เป็นไรต่อให้มึงตอบจริงจังพวกกูก็ตลกดี
เอาเป็นรวยแล้วกันครับ
รวย
ใช่ครับเพราะเวลาไปเที่ยวไหนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ top spender ตลอดครับ
โอ้
ครับแบบอยากซื้ออะไรจิ้มจิ้มจิ้มซื้อหมดครับ
ผมผมกำลังงงอยู่ว่าตรงหูซ้ายพี่ไอติมนั่นบ้องหรืออะไร
ไม่ใช่ไอ้ที่
ข้าวหลามข้าวหลาม
ข้าวหลามเวลาพี่คุยโทรศัพท์หิวๆแล้วหันไปกินข้าวหลามริมหน้าต่างเนี่ยฮะ
ความสามารถพิเศษค่ะกินข้าวหลามทางหูกินข้าวหลามทางหู
เฮ้ยพี่ติมพี่ติมเป็นคนตลกนะเนี่ยเออ
เปิดวาร์ปพี่ติมหน่อย
เดี๋ยวเขาไปดู
โอ้โห เป็นอย่างนั้น
มากเลย
เลย
นี่เป็น พี อาร์ ให้เขาไหมฮะเนี่ย
หนึ่งในทีม
ชอบงานศิลปะนะเนี่ยไปดูหลายงานเชียว
อุ้ยนี่มีงานเก่าด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แก้มอายุเท่าไหร่แล้วคะ
อ้าวทำไมคนเมื่อกี้ไม่เห็นถามอายุถามอายุ
โทษทีโทษทีมันสัญญาณมันไม่ดีไง
สามสิบค่ะเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งค่ะ
ชอบศิลปะเหรอ
ใช่ค่ะชอบไปเดินงานอาร์ตหอศิลป์อะไรประมาณนี้ค่ะ
โอ้
เคยเดินหอแต๋วแตกไหมฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่
คนละหอกันฮะ
โทษทีครับโทษทีกันมันจะมาพอดีครับผม
ไปติดตามงานของน้องแม็กซ์ตั้งแต่เมื่อไหร่
จริงๆเป็นเทปที่วันนั้นคุณแม็กโทรเข้ามาในรายการนะคะที่เป็นใช่ก็คือเราเป็นคนดูหมีLIVEปะอยู่แล้วแล้ววันนั้นคุณแม็กโทรเข้ามาแล้วก็เล่าเรื่องความประทับใจเกี่ยวกับพี่โอ๊ตอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มันมีเปิดวาร์ปเราก็เลยเห็นงานศิลปะคุณแม็กแล้วเราก็แบบเออมันน่ารักมากเลยอะไรเงี้ยก็เลยไปดู ที่งานนั้น ใช่
แล้วเราก็กลับมาเจอกันในไลฟ์อีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะ
มีคนถามว่าข้างหลังนั่นคือยันหกเหลี่ยมป่ะฮะ
กูไปถามเลยบ้านอยู่ทางสามแพร่งเหรอฮะสามแพร่งเหรอฮะ
ไม่ใช่มันมันเป็นห้องประชุมมันเป็นห้องประชุม
อ๋อ เปิดวาร์ป
พี่แก้มหน่อย
นี่นี่กดกดเข้าไปดูรูปแรกเลยแล้ว skip ไปเรื่อยๆ ไป
เวลาลงรูปงาน
นี่นี่รูปนี้รูปนี้รูปใหญ่
ไอจีมันดูสะอาดสะอ้านดีเนาะ
โอ้อันนี้พรมอันนี้พรมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ชอบไปดูงาน art นะเนี่ยเต็มไปหมดเลย
โอ้นี่ดูบอลด้วย
ดูบอลไม่ใช่คอนเสิร์ตเปล่าแสดง
คอนเสิร์ตค่ะคอนเสิร์ต
ดูบอล
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
คุณออมสวัสดีค่ะ
แป๊บนึงนะมันดูเป็นคนทำ merchandise มากกว่าไอ้แพรมากกว่าไอ้แพร เชื่อไหมอันเนี้ยมันดูเป็นคนขายของเลยอันนี้ขอทานโทษนะสะสมหรือว่าเก็งราคาเก็งราคาเก็ง เยอะมากเลยฮะ
สะสม
สะสมค่ะไม่ขายค่ะ
โอเคไม่ได้เก็งกำไรเนาะ
อ่ะหนูหนูชื่อออมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ออมอายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบห้าค่ะ
น้องชื่ออะไรคะ
น้องไหนคะน้องไหนคะ
น้อง น้องมึงล้างออกน้องมึงล้างออก หมาน้องหมาเนี่ยน้องหมาที่หนูอุ้มอยู่ค่ะ
ชื่อดีดีค่ะ
น่ารักเชียว
เรามาคุยเรื่องงานที่หนูสะสมดีกว่าเอาเริ่มเริ่มต้นที่
อยากรู้อยากรู้ชิ้นแรกอ่ะชิ้นแรกหนูซื้อชิ้นไหนอ่ะจำได้ปะ
พวกนี้ค่ะเป็นการจัดนิทรรศการแรกของพี่แม็กซ์อะค่ะ
อ๋อ
หนูชอบอะไรในตัว
ได้
พี่แม็กหรือว่างานพี่แม็กคะ
ก็คือมันเริ่มจากที่หนูเป็นโรคซึมเศร้าใช่ไหมคะแล้วหนูก็ได้ไปรู้จักเกี่ยวกับเรื่องของปลาวาฬห้าสิบสองเฮิร์ตซ์พอทีนี้หนูก็เริ่มชอบปลาวาฬขึ้นมา แล้วก็วันหนึ่งอ่ะหนูเลื่อนฟีด ไอ จี ไปเจอรูปภาพหนึ่งที่พี่แม็กลงก็เป็นรูปปลาวาฬแล้วก็น้องชาลอตกำลังขี่อยู่บนทะเลอะค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่ามันตรงใจอ่ะมันเหมือนมันเป็นตัวเราแล้วน้องชาลอตก็คือไม่ได้ยิ้มออกมาค่ะมันก็เหมือนแบบเก็บความเศร้าเอาไว้อะไรเงี้ยศิลปะนั้นน่ะมันเหมือนสะท้อนถึงตัวหนูเองอะไรเงี้ยส่วนตัวหนูก็ชอบทะเลมากๆด้วยหนูก็เลยแบบอยากติดตามแบบศิลปินคนนี้อะไรเงี้ย
อันนี้คือเราตามเก็บทุกงานเลยเหรอคะเนี่ยเขาเรียกว่าคอลเลค
หมดเนื้อหมดตัวค่ะ เอาเท่าที่ไหวค่ะ
แล้วคือในหนึ่งอันน่ะก็คือมีหลายสีด้วยนะ
มีสักด้วยค่ะ
ฮะ
อ๋อหนูสักด้วยเหรอ
แขนซ้ายสักอะไรลูก
ไปสักลายเป็นของพี่แม็กหมดเลย
แขนซ้ายสักองค์ทรงนารายณ์องค์ทรงนารายณ์
แขนขวานี่สักทรงองค์นารายณ์
Oh my god
เอาเหรอเอาเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเปิดเปิดวาร์ปหน่อยน้องก็
ได้ได้ได้
ถ่ายรูปสักเอาไว้สองรูปเลยเหรอ
เฮ้ยเนี่ย
สามเลยเหรอ
สามที่ค่ะ
เฮ้ยดูดูกดดูหน่อยกดดูหน่อยกดดูหน่อยโอ้
นี่รูปที่เขาหมายถึงแน่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้หนูเรียกว่าชื่อรูปรักแรกพบเลยค่ะเพราะว่าเป็นรูปที่หนูเห็นแล้วหนูชอบพี่แม็กครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ออมลองสักโอ๊ตอาร์ตลงไปไหมลูกมันมันจะเลอะเทอะไหมหรือ
อย่าหาทำนะลูกเนาะอย่าหาทำนะลูกเนาะ พี่ไม่ใช่คนดีหรอกเราปล่อยชื่อมันตายตามธรรมชาติเลยลูก ครับผม
อ่ะดูวาร์ปน้องออมหน่อยไหม
เขาเปิดเมื่อกี้ไงที่สักไง ด่าแต่กู ด่าแต่กูกูจำได้เลยสัปดาห์หน้าใครมาสัปดาห์หน้าใครมา ไอสัตว์อาทิตย์นั้นด่ากูเป็นไงมึงเข้าใจยัง เฮ้ยอาทิตย์หน้าใครมานะ เหมือนกันเลย
นี่นี่เขาน้องเขาใส่เสื้อที่แม็ก
คอใหม่ด้วยใช่ไหม
ซึ่งซึ่งอันเนี้ยเป็นเสื้อที่ไม่มีขายนะคะ
เอ้า
มันเป็นเสื้อที่ทางทีมแม็กอะตั้งใจทำเพื่อที่จะแจกให้กับคนที่แต่งตัวแบบจัดเต็มมางาน
อ๋อวันนั้นแต่งตัวเป็นอะไรไปเจ้าหญิงเหรอ
เป็นเจ้าหญิงน้องเป็นเจ้าหญิงมา
ไหนดูรูปหน่อย
มีรูปเหรอ
อ๋อนี่รูปที่ที่เขาใส่มงกุฎ
แล้วรูปข้างล่างไม่มีเหรออ๋อไม่ได้ลงแต่เป็นรูปโปรไฟล์เลย
ไม่ได้ลงไว้ค่ะ
อ๋อ
มีมงกุฎแบบกระโปรงยาวเป็นสุ่มเลยเป็นสุ่ม
ว้าวเจ๋งมาก
น้องออมมีอะไรอยากคุยกับพี่แม็กไหม
เอามา
หนูอยากรู้ว่าวิธีการจัดการกับความเหนื่อยล้า ความท้อแท้และความเครียดของพี่แม็กคืออะไรบ้างคะ
หมาก่อนค่ะน้องหมาเป็นสิ่งเยียวยาจิตใจของแม็กที่แบบเร็วที่สุดเลยอะ แบบสมมุติว่าเราเหนื่อยเราแค่หันไปมองเขาเองอะมันแบบก็รู้สึกหายเหนื่อยแล้วอะแค่แค่ได้เห็นหน้าน้องหมา
อืม เหมือนพี่เลยเวลาเหมือนเวลาพี่มองเพื่อน
เนาะ
รู้สึกว่าเอออยากให้เพื่อนมีชีวิตที่ดี
อันนี้รันละเขารันละ
อยากให้เพื่อนมีบ้านอยู่อยากให้เพื่อนมีรถขับ
ใช่ใช่แต่น้องเขาเพิ่งเทียบว่าคือมองหมานะมองหมานะ
เอาล่ะ แล้วพี่มองเพื่อนผมพี่มองเพื่อนใช่
โอเคโอเค
สถานที่ที่ชอบไปเป็นประจำค่ะที่คนปกติสามารถพบเจอได้
อืม
โคตรคูลครับโคตรคูลครับ เนี่ยพนักงานก็เจอบ่อยเออ เออที่
River River City ดูบ่อยที่สุดเลยอะค่ะ
อ่า
ไปแบบไปคุยงานไปใช
ก็เป็นเหมือนที่ทำงานอ่ะ อื่มมีคนบอกว่าจบไลฟ์เนี้ยแม็กหนูประกวดนางงามด้วยหนูประกวดนางงามด้วยลูก เพราะว่าคำถามเหมือนเหมือนรอบห้าคนสุดท้าย
ใช่
อ่ะสุดท้ายสั้นๆบอกความรู้สึกกับน้องแม็กหน่อยได้คุยกันวันนี้
หนูไม่เคยมองพี่ว่าเป็นศิลปินคนหนึ่งเลยค่ะ แต่หนูมองเหมือนพี่เป็นพี่สาวคนหนึ่งที่
อืม
แสดงผลงานออกมาแบบเข้าใจหนูลึกซึ้งมาก เวลาหนูมองผลงานพี่มันเหมือนสะท้อนถึงตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ
เหมือนพี่มองพี่แพรเลยพี่ก็ไม่ได้มองงานศิลปินนะครับพี่พี่รู้สึกว่ามันสะท้อนอะไร
เอ้ย อ๋อมึงมองเลยแม็กเลยเคนไปเลยเหรอ
มันสะท้อนอะไรที่แบบเป็นตัวพี่มากๆใช่ใช่ใช่
โอ้ใช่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 
สะท้อนอะไรครับ
ไอ้เหี้ยหัวจะปวด เอ้ยหัวจะปวด
โอเค
สงสารน้องออม
แล้วสงสารพี่ด้วยนะสงสารพี่ด้วยนะสงสารพี่ด้วยออมาอยู่แค่ประมาณสิบห้านาทีพี่อยู่ทุกวันพี่อยู่ทุกวัน อยู่มาทุกวัน
มีอะไรบอกออมหน่อยไหมเขาคุย
เออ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 
อืมขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณที่ทุ่มเทคือน้องอะทักมาเหมือนบอกก่อนว่าจะแต่งตัวจัดเต็มมาที่งาน
อืม
ไม่มีใครคิดเลยว่าน้องจะจัดเต็มขนาดนั้นหรือว่าแบบเฮ้ยเขาทุ่มเทมากจริงๆขอบคุณมากที่มาเป็นส่วนหนึ่ง
น่ารักน่ารัก ช่วงที่ทุกคนหลายคนรอคอยเพราะทุกคนรอที่จะเปิดวาร์ปแต่ละคนอยู่
ครับ ใช่มาดูคนแรกใครฮึบ
ไอเอโอ
แหม
อ่าน้อง
นี่
เบสิก
แม็ก
เออแม่งานก่อนเลย
โอเค Mackcha
นี่เอ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
อหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
เจี๊ยบ
โอ้โห
เอ
รัวรัวรัว
โอ้โห
อเออ
เจี๊ยบ
ไอ้เหี้ยแล้วคนแม่คอมเมนต์จ้าเอ อ่ะอันนี้คือ
จี
account ศิลปะ
account ศิลปะนะครับ อันนี้คือ Facebook ไปไลค์กันได้นะเผื่อจะแบบดูพวกผลงานผลงานแล้วก็พวกแบบ
อันนี้เป็น YouTube
schedule ต่างๆ ว่าเขามีงานอีกเมื่อไหร่มีอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ Twitter อันนี้ TikTok
TikTok เพิ่งเริ่มทำค่ะ
นี่เออ
YouTube YouTube ที่เหงาสุด
ยังม้วนยังม้วนโลอยู่ไหมไม่ม้วนแล้วนะ
ไม่ได้ม้วนแล
ไม่มัวแล้ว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 
้ว
คน follow เยอะกว่าช่องพี่อีกนะคน follow เยอะกว่าช่องพี่อีกนะ ขนาดไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้อะไรเนี่ย
ขายพี่ไหมอย่างเงี้ย
<laughs>
เออ
เอ้ยคุณเลขา
โอ้ย
อ่า
โอ้ยตัวตึงเลยตึงสุดเลย
นี่ อาจารย์เคนอาจารย์เคน
อาจารย์เคน
ครับ
อาจารย์เคน
เคนอะไรนะคะพี่โอ๊ต
ผมเป็นร้านอีก
เคนหมวยอะไร
มีเคน
มีหลายอันครับนี่
ไป เออ
เอ้ยมาเห็น
เอ้ย
เอาว่า
แล้ว
บอกครับบอก
เอาว่า
อ่า
อ่ะยังไหมอ่ะ
อันนี้หวานเจี๊ยบเปล่าวะ
อันนี้หวานเจี๊ยบไหมนะ
นี่หวานเจี๊ยบไหมนะ
หวานเจี๊ยบไหมนะ
เหมือนโอบีมันรู้นะวางไว้ท้ายอ่ะ
เคนมาอีกแล้ว
อ่า เว้ย ช้ำ
ผ้าแพรเหรอ
มาครับ
ๆ
ผ้าแพร
ผ้าแพรค่ะ
ผ้าแพร
มีคนกอดคอไหมพวกเราลุ้นกันเว้ย
โอ้โห
พวกเราลุ้นกันพวกเราลุ้นกัน
แดง น่ารักมากเลย
อู้ว้าว เออเออเออดีดี
ขอบคุณที่ชอบนะครับขอบคุณนะครับครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
สุดท้ายถ้าติดตามไปได้ตอนนี้วันที่สองที่เพิ่งเปิดมา
สองมีนาถึงยี่สิบแปด
ถึงยี่สิบ
ยี่สิบแปด
เมษายน
ถึงยี่สิบแปดเมษายนไปดูได้เลยตอนนี้ที่
เมษายนครับ
River City
ครับ
เขาเขาเรียกว่าห้องอะไรนะฮะ
แกเรียสองครับ
เราเหลือสอง
แกลเลอเรียสอง
ใช่ครับ
ชั้นสองขึ้นบันไดเลื่อนไปเจอเลย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ได้เลยครับบ๊ายบายครับ
เจอกันครับ
ครับ